ค่ะ วันนี้เรามากินไก่ KFC
ใครอยากกินอ่ะใครอยากกินใครอยากกินบอกดิ
อ่า
น้องน้องอยากกินอยากกินตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่วันเสาร์ เขาให้แม่พามาใช่ป่ะสอน
วันอาทิตย์ไม่ใช่
ตั้งแต่วันเสาร์แล้วแม่บอกว่าวันอาทิตย์แม่ขายของไง พอแม่ขายของก็เลยต้องพามาวันจันทร์ เพราะว่าวันเสาร์ไปช่วยตาที่เบิร์ด วันอาทิตย์ไปขายที่นัดโคกใช่ไหม ก็เลยต้องเป็นวันนี้แทนอ่ะลุยเลยลุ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 ยอยากกินก็ลุยเลยค่ะ
เหลืองไทย
ขากลับจะโดนฝนหรือเปล่า
ไม่เลย
ขากลับอาจจะโดนฝนนะทุกคน น้องยังไม่ได้กดเลยใช่ไหม
หมดแล้วเนี่ย
อ๋อแม่ไม่เห็นเวลาแม่ก็ สีแดงมากระพริบกระพริบ ทุกคนดูนี่ดูนี่ นางยิ้ม ยิ้มแก้มปีนางได้มากิน
เขาชอบเลยนะเพราะว่า
ชอบของชอบใช่ไหม ใครเลี้ยงอะมือเนี้ยน้องเหรอ ใครเลี้ยงทุกคนถามดิ
แม่เหรอเพราะว่าแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะเลี้ยงไก่น้องเลี้ยงไอติม
เสียเปรียบมาก ไอติมถ้วยละ45
ไก่อะไร
200 กว่าบาท
199
200 กว่าบาทรวมน้ำอ่ะ
อ๋อ
ก็ชุดนี้มันไม่มีน้ำอ่ะน้องจะเอาชุดนี้ชุดนี้มันไม่มีน้ำ ก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม มามาทุกคนมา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  อร่อยไหม อร่อย กินเยอะๆค่ะ มันต้องใช้มือนะลูกมันถึงจะอร่อย KFC เดี๋ยวเราก็ต้องใช้มือ ลุยมือ อร่อยเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs>
แม่ได้กินมานานมาก
นานมากแค่ไหน
10 ปีได้
โอ้มั่วแล้วมั่วแล้ว10 ปีอ่ะ
เอาน้องเพิ่ง8 ขวบเอง
<laughs>
น้องเพิ่ง8 ขวบไม่ได้กินนาน
จ้ะ ไม่ได้กินมานาน10 ปีคิดเองแล้วกัน ทุกคนคิดเองแล้วกันนะคะ
เออน้องไม่ได้กินมานานประมาณ7 ปีได้ โอเคนะคะ
ไม่น่าจะโอเคอะค่ะ เดี๋ยวนี้นางจะถ่ายคลิปลงแต่ช่องนางแล้วทุกคน
แม่ไม่ได้ถ่าย
แม่ไม่มีเวลาได้ถ่ายเลย เพราะว่าไปทำงานเย็นกลับมาแล้วก็มาขายของอีก
จนตอนนี้ FC ช่องแม่จะมาอยู่ช่องน้องแล้ว
มาอยู่ช่องน้องให้หมดเลยนะคะทุกคน มาติดตามช่องน้องต้นอ้อแทนช่องต้นอ้อต้นอ้อด้วยนะคะใช่ไหม
ต้นอ้อยต้นอ้อย
จ้ะ มันเป็นช่องอะไร
มือแม่อันเนี้ย
อ๋อ sorry ค่ะ มือแม่เหรอคะ
แขนแม่
โอ้ก็จะตุมๆ ใช่ไหม นี่ไง เดี๋ยว FC ก็บอกว่าเวียนหัว อันนี้ไก่ไม่มีกระดูกไม่กินเหรอ
อันนี้ก่อน
กินได้ค่ะ
กินได้
จ้ะ เชื้อโรคยังไม่ทันเห็น ใช่ไหม ทุกคนว่าเราสองคนกินหมดไหม เราสองคนกินหมดไหม ไม่น่าจะเหลือ ใช่ไหมลูก ไม่น่าจะเหลือไม่น่าจะพอ แม่รู้แล้วมือแม่มันไปบังตรงนี้น้องใช่ไหม โอ้แม่ก็ต้องนั่งตรงนี้ไงโอ้โหเนี่ยโอ้ให้แม่พูดอยู่ได้ตั้งนานโอ้แม่แม่ฉลาดน้อยอ่ะ ใช่ป่ะ แม่ฉลาดน้อย น้องชอบใจบอกแม่ฉลาดน้อยน้องชอบใจ แปลว่าอะไรอ่ะ หมายความว่า แล้วยังถอดเสื้อใหม่อากาศไม่เย็นอ่ะ อ้าวเสื้อคุณนาย <laughs> เสื้อคุณนายบัง
อันไหนคือหลอดที่แท้จริง
ด้านนี้ของแม่ ใช่หรือไม่
ใช่เหรอ อันเดี๋ยวเราจะสลับกันใครจะรู้ว่า ได้ไหนของแม่เลย
ด้านนี้ของแม่เพราะอันนี้น้องกัดหลอดไป น้องกัดหลอด <laughs>
แล้วน้องก็รู้ด้วยว่าถ้าเป็นของน้องอ่ะอันนี้ไม่ต้องอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นของแม่คืออันนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้
น้องสังเกตแก้ว กินแล้วกินเยอะๆอยากกินต้องกินให้เยอะๆอะไรเสื้อน้อง หมดยังที่แม่แกะให้หมดยัง
ยังน้องว่ากล้องน้องสวยนะ
เพราะกล้องใช่ไหมเราถึงสวย
จ้ะ แล้วแม่ล่ะ จากแม่มี
สายป้า
กระ จากแม่มีกระไม่มีเลย
จ้ะ
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my
ไม่ใส่โรงเรียนเดี๋ยวก็ปวดฉี่
น้ำเขาอร่อยมากๆเลย
โอ้โหน้ำเขาก็เหมือนที่แถวบ้านเราแหละลูก เพราะมันก็คือเป๊ปซี่เนี่ยแหละ
แต่น้ำเขาอร่อยกว่า
เหรอ เพราะมันแพง
ถ้าไม่แพง
แม่อร่อยใช่ไหมลูกแน่นอนมากลูกสาว หมดแล้วบอกแม่นะคะแม่จะแบ่งให้อีก
ค่ะ
อยู่ตั้งหลายชิ้นนะเนี่ยน้องกินไม่หมดเลยนะ ไอติมจะกินไหวแล้ว ไม่น่าจะไหวไหมอ่ะ ถ้าซื้อให้ ต้องกินหมดนะ กินทิ้งไม่ได้ลูก จะได้ของ
น้องกินเหลือแต่น้ำมันละลาย
เพราะน้องกินไม่ทันไง ใช่ป่ะ
No, no,
เอาแก้วเล็กก็พอมั้งแม่
ค่ะ
เอาเป็นกลวยก็พอมั้ง
ไม่ถูกใจอย่างแรงอ่ะกลัว
อันนี้ที่ช่วยน้องค่ะ หล่นแล้วช่างมันหลงนี่ จิ้มซอสนี่ ซอสมะเขือเทศ
อันนี้ก็ทำมาเกิด
จ้ะแม่หมดแล้วจิ้มมันนู้นไปเลยค่ะ แม่กดมาให้น้องเลยก่อน อ่า อร่อย
ลอย
ใช่ไหมอ่าอร่อย
ค่ะ บัดน้องเลือดออก
<laughs> ซอสมะเขือเทศเตะปาก
ใช่ อืม ออกได้ยังไง
เอาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อะไรหล่น
ไก่
หล่นแล้วหล่นไปเลยค่ะ
เหลือประมาณนี้
อร่อยแล้วหล่นไปเลยค่ะ
ได้แล้ว
นิ่มใช่ไหมได้หรอ
นี่
อืม
อ่า อ่า อ่า
อร่อย
ไม่อยากให้สักทีอ่ะนั้นก็อ่า
หลายอาเหลือเกิน
อ่า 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 อ่า
อร่อย
ทานเยอะๆกันเถอะ
น้องยางรัดผมมาผูกผมบ้า
ไม่เอามาเลยค่ะ
ไม่ว่าเราก็กินกันไม่หมดอีกแน่เลยนะ
ต้องหมดค่ะ
ต้องหมดค่ะเพราะว่าแม่
ถ้าไม่หมดห่อกลับไปกินที่บ้านค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเราจะได้มีของกินที่บ้าน
ไปต่อที่บ้านอีกรอบค่ะ
น้ำของเขาช่างอร่อย มาจากเทือกเขา
เธอขออะไร
เทือกเขาลำพู
ให้ซอสอีกไหมไม่ได้บอกซอสอีกไหม
ก็เอาค่ะ
ได้กี่นาทีแล้วลูกพอแล้วไหมคะ ปากช่อง
10 นาทีเอ้ย11 นาที
อ๋อพอแล้วนะคะ
แก้มือค่ะขอเถอะ
นะคะ <laughs> น้องกินเต็มปากแล้วนะคะ
มันก็
อะไรคะ ลืม <laughs> นายได้พูดอะไรนางบอกว่าลืม
ไว้ให้แม่ปิดคลิปให้
งั้นเราจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
น้องต้นอ้อด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ใส่ช่องคอยด้วยนะคะ
บ๊ายบาย